และวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็มีสิ่งดีๆ ที่อยากจะมานำเสนอให้สำหรับชาวเกมเมอร์นั่นเองครับ นั่นก็คือร้าน OverTopup บริการรับเติมเกม A3 Still Alive ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ แถมวิธีการเติมก็โคตรจะง่าย และก็สะดวกมากๆครับ ถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อทางร้านที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับเราก็มีเกม A3 Still Alive นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับ part นี้นะฮะท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็จะมาทำการครับ แนะนำแนวทางการเลือกใช้สกิลในการฟาร์ม หรือการ PVP และรวมไปถึงการอัพสกิล passive ของเจ้าอาชีพ Assassin นั่นเองครับ ว่าที่จริงแล้วเราเนี่ยควรที่จะต้องเลือกอัพอันไหนบ้าง หรือต้องวางเซตสกิลยังไงดี ถึงจะเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะเอามานำเสนอเนี่ย ผมได้อ้างอิงมาจากข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองแหละครับ ส่วนถ้าหากใครคิดว่าไอ้สกิลที่พี่แนะนำมาเนี่ย ผมว่ามันควรที่จะต้องใช้สกิลนี้สกิลนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดและสไตล์ของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ถือว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นแนวทางให้สำหรับใคร ที่ยังไม่รู้ว่าเจ้าอาชีพนี้ ควรที่จะเลือกเซตสกิลแบบไหนที่เหมาะสม และควรเลือกอัพสกิล passive อะไรดีก็แล้วกันนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูเซตสกิลแรกกันเลยนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าเซตสกิลนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการฟาร์ม หรือว่าการตีบอสต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเจ้าสกิลแรกเนี่ยก็จะเป็นสกิลลอบสังหารชั่วพริบตานั่นเองครับ ซึ่งในรูปแบบของการโจมตีก็จะเป็นคล้ายๆ แบบพุ่งไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็สร้าง damage แบบรวดเร็วนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าสกิลนี้เนี่ยก็จะมีสถานะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายเนี่ยจะติดสถานะชะงักนั่นเองแหละครับท่านผู้ชม และในส่วนของสกิลต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสกิลเตรียมเชือดนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเจ้าสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิล buff ครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้เน้นอัพเจ้าสกิลนี้ให้เต็ม 20 ก่อน ส่วนสกิลอื่นเนี่ยค่อยว่ากัน เพราะว่าเจ้าสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่มในคุณสมบัติครับ เพิ่มการโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับ และก็รวมไปถึงเพิ่มการเจาะเกราะกายภาพเพิ่มขึ้น และก็เพิ่มอัตราการ critical กายภาพเพิ่มขึ้นด้วย และสกิลต่อมาครับก็คือเจ้าสกิลฝ่าวงล้อมนั่นเองครับ และเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายแล้วเนี่ยจะติดการชะงักและฉุดดึงครับ และนอกจากนั้นเนี่ยตนเองเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะอมตะด้วยนั่นเองแหละท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าเป็นสกิลที่โคตรเจ๋งสุดๆครับ และสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าสกิลทะลวงขีดจำกัดนั่นเองครับ ในรูปแบบของการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆ แบบพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับ แล้วก็เหวี่ยงอาวุธไปหาศัตรูนั่นเองครับ พอเราเนี่ยได้ทำการโจมตีนะครับเข้าเป้าหมายเนี่ยจะโดนกักขังครับ และก็ลดหลบหลีกอัตราการเกิด critical กายภาพเป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองครับ แล้วทีนี้นะฮะท่านผู้ชมเราลองมาดูสกิลต่อไปกันบ้างครับ ก็คือเจ้าสกิลนี้นั่นเองครับในรูปแบบของการโจมตีเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบว่าเหวี่ยงอาวุธแล้วก็สร้าง damage บนกลางอากาศนั่นเองนะครับและเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายเนี่ยก็จะติดชะงักนะครับและขณะตอนที่ว่าเราเนี่ยกำลังใช้งานเจ้าสกิลนี้อยู่นะครับจะเข้าสู่สถานะหยุดไม่อยู่นั่นเองแหละท่านผู้ชมและสกิลต่อมานะครับก็คือเจ้าสกิลสังหารไม่พลาดนั่นเองครับซึ่งสำหรับเจ้าสกิลนี้เนี่ยจะสามารถโจมตีได้ถึง3ฮิตและก็สามารถลดค่าพลังป้องกันกายภาพเป็นเวลา10วินาทีเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้ buff คุ้มกันนะครับเป็นเวลา5วินาทีและก็จะติดชะงักด้วยนั่นเองครับและสกิลต่อมาครับก็จะเป็นสกิลตัดหลอดลมนั่นเองครับซึ่งลักษณะของสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการ blink ไปหาศัตรูนะครับแล้วก็ทำ damage นะครับเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายเนี่ยจะติดสถานะใบ้เป็นเวลา4วินาทีครับถือว่าสกิลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเจ๋งนะครับเพราะพอเวลาศัตรูติดใบ้แล้วเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำการใช้สกิลได้ชั่วขณะถึง4วินาทีนั่นเองครับและสกิลสุดท้ายครับก็คือเจ้าสกิลซุ่มจู่โจมนั่นเองครับซึ่งลักษณะของการโจมตีของเจ้าสกิลนี้นะครับเป็นการ blink ไปหาศัตรูนะครับคล้ายๆเป็นการสร้างหมอกนะครับแล้วก็สร้าง damage รุนแรงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับเขาเนี่ยจะสามารถทำการลดพลังโจมตีนะครับเป็นเวลา10วินาทีขณะใช้งานเนี่ยเราเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะอมตะด้วยนั่นเองแหละท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าเป็นอีกเซตสกิลนะครับที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการทดสอบแล้วด้วยนะก็ถือว่าโอเคอยู่ท่านผู้ชมใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่แต่สำหรับใครบอกว่าพี่แม่งผมว่าเอาสกิลนี้ดีกว่าก็ได้นะครับแล้วแต่สไตล์ของท่านผู้ชมเลยนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของเซตสกิล PVP กันบ้างครับซึ่งสำหรับเจ้าเซตสกิลนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมก็คือสกิลแรกที่ว่าเราเนี่ยจะทำการใช้งานนะครับก็คือเจ้าสกิลตัวนี้นั่นเองครับซึ่งสำหรับเจ้าสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของตนเองเป็นเวลา10วินาทีนะครับและเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายเนี่ยจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูด้วยเป็นเวลา10วินาทีเช่นกันครับและสำหรับสกิลต่อมาครับก็คือเจ้าสกิลฝ่าวงล้อมนั่นเองนะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายจะติดการชะงักฉุดดึงนะครับแล้วก็จะทำให้ตนเองเนี่ยเข้าสู่สถานะอมตะนั่นเองแหละครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการใช้ครับก็คือม่านล่องหนนั่นเองซึ่งสำหรับเจ้าสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นการหายตัวชั่วขณะนั่นเองแหละท่านผู้ชมแต่พอเวลาเราเนี่ยได้ทำการหายตัวนะครับเขาเนี่ยก็จะทำการเพิ่มค่า status ต่างๆให้กับตัวละครของเรานั่นเองครับก็จะมีการหลบหลีกเพิ่มขึ้นและก็ damage critical กายภาพเพิ่มขึ้นเป็นเวลา15วินาทีนั่นเองครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการใช้ครับก็คือเจ้าสกิลตัวนี้นั่นเองครับเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะทำการลดความแม่นยำครับเป็นเวลา10วินาทีนะครับและขณะเราเนี่ยได้ทำการใช้เจ้าสกิลตัวนี้อยู่นะครับตัวละครของเราจะเข้าสู่สถานะอมตะนั่นเองแหละท่านผู้ชมและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าสกิลติดตามไล่ล่านั่นเองครับซึ่งลักษณะของการโจมตีของเจ้าอาชีพนี้จะเป็นการปาอาวุธแล้วก็สร้าง damage อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับเจ้าสกิลนี้จะไม่มีสถานะผิดปกติเป็นการทำ damage อย่างเดียวนะครับและสกิลต่อมาที่ว่าผมเนี่ยจะทำการเลือกใช้ครับก็คือเจ้าสกิลตัวนี้นั่นเองครับซึ่งลักษณะของการทำ damage ของเจ้าสกิลนี้จะเป็นการ blink ไปหาศัตรูนะครับแล้วก็คล้ายๆเป็นการสร้างหมอกนะครับแล้วก็ blink กลับอีก1 step นะครับเมื่อทำการโจมตีเป้าหมายแล้วเนี่ยจะติดสถานะการหลับไหลครับเป็นเวลา5วินาทีครับแล้วก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเป็นอมตะด้วยนั่นเองแหละท่านผู้ชมโอ้โห เจ๋งสุดๆครับและสกิลต่อมาครับก็คือเจ้าสกิลบุกทะลวงครับลักษณะของการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการควงนะครับหรือว่าหมุนนะครับตัวละครของเราแล้วก็สร้าง damage ต่อเนื่องให้แก่ศัตรูนั่นเองครับเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายเนี่ยจะลดพลังป้องกัน critical กายภาพนะครับเป็นเวลา10วินาทีนะครับและขณะตอนใช้งานเนี่ยตัวละครของเราจะเข้าสู่สถานะหยุดไม่อยู่นั่นเองแหละครับและสกิลสุดท้ายนะครับของเจ้าเซตสกิล PVP เนี่ยก็คือเจ้าสกิลตัวนี้นั่นเองครับก็จะสามารถลดพลังโจมตีนะครับเป็นเวลา10วินาทีแล้วก็ตอนใช้งานเนี่ยเราเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะอมตะนั่นเองแหละท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซตสกิลกันแล้วกันนะครับที่เป็นตัวเลือกนะครับให้สำหรับคนเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าควรที่จะเลือกอัพสกิลไหนหรือว่าใช้สกิลไหนดีก็สามารถดูเซตสกิลพวกนี้เป็นแนวทางได้เลยครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ว่าเราเนี่ยพอที่จะรู้เซตสกิลในการฟาร์มการตีบอสหรือการ PVP แล้วนะครับทีนี้นะฮะท่านผู้ชมเราลองมาดูในส่วนของสกิล passive ของตัวละครกันบ้างครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าผมเนี่ยอ้างอิงมาจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับซึ่งในส่วนของไกด์หรือว่าข้อมูลที่เกาหลีเนี่ยเขาได้ทำการปล่อยมานะครับเขาได้ทำการแนะนำครับให้เราเนี่ยได้เน้นในสัดส่วนของสกิล passive ของการโจมตีกายภาพให้ได้เยอะที่สุดนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage critical กายภาพนะครับและรองลงมาก็จะเป็นการหลบหลีกทางกายภาพและในส่วนต่อมาก็จะเป็นค่า HP หรือว่าค่าพลังชีวิตของตัวละครนะครับและในส่วนของค่าพลังป้องกันเนี่ยให้อัพเป็นอันสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของเจ้าอาชีพ Assassin หรือว่าค่า status เริ่มต้นของเจ้าอาชีพนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ถึกอะไรมากมายเลยนะฮะท่านผู้ชมต่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยยัดในสัดส่วนของ passive ครับที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับเจ้าอาชีพนี้ผลสุดท้ายนะครับมันก็ไม่ถึกอยู่ดีนะครับมันเป็นอาชีพที่รีด damage นะครับมันไม่ได้เป็นตัวรับ damage นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากจะอัพในส่วนของการตั้งรับเนี่ยให้เน้นในส่วนของการหลบหลีกซะดีกว่าจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่านั่นเองครับผม แล้วทีนี้นะฮะท่านผู้ชมเราลองมาดูในส่วนของ Soul Linker ครับที่ทางเกาหลีเนี่ยเขาได้แนะนำมานะครับว่าสำหรับเจ้าอาชีพ Assassin เนี่ยควรที่จะเลือกใช้เจ้า Soul Linker ประเภทไหนดีครับซึ่งในส่วนของข้อมูลที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการอ้างอิงมานะครับเขาเนี่ยแนะนำครับว่าให้เจ้าอาชีพ Assassin เนี่ยใช้เจ้า Soul Linker ที่สามารถทำ damage ได้นั่นเองครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเจ้าอาชีพนี้เป็นสายอาชีพที่รีด damage แบบจัดจ้านครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเน้นในส่วนของการปิดเกมเร็วนะครับจะไม่เน้นในส่วนของการยืนแบบนานๆนะครับเพราะว่าตัวละครของเขาค่อนข้างที่จะบางและสำหรับใครบางคนเนี่ยยิ่งมีในส่วนของค่า status หลบหลีกที่ค่อนข้างที่จะน้อยเนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่ายิ่งอยู่นานเนี่ยก็ยิ่งตายได้ง่ายๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราจะเน้นในส่วนของการปิดเกมไวก็คือเราจะเอา Soul Linker ประเภทการทำ damage เนี่ยเข้ามาช่วยนั่นเองแหละท่านผู้ชมแต่ถ้าหากใครเนี่ยมีความคิดเห็นแตกต่างว่าพี่แม่งผมว่า Assassin เนี่ยควรที่จะมี Soul Linker ประเภท buff นะเอามา buff support ให้สำหรับเจ้าอาชีพนี้ก็ได้เช่นกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนั่นเองครับผม และก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะฮะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับ ผมจุกกู